สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปนะคะ ใส่วิกผมรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อาจจะชอบวิกผมเต็มหัวที่ยาวนิดนึงนะคะ ระดับแบบกลางหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ชื่อรุ่นนะคะ รหัส สี่แปดหกหนึ่ง นะคะ รหัส สี่แปดหกหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะคะ เก็บผมจริงอันฝอยๆของเราขึ้นไปให้หมดนะคะ เราก็จะแถมเน็ตเก็บผมให้เนาะ ก็สวมได้เลยเป็นเน็ตเก็บผมจริงเรานะคะ ไม่ต้องให้มันออกมาสู่โลกภายนอกนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ เดี๋ยวแม่ค้าจะใส่สีน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มให้ดูนะคะ รุ่นนี้นะคะ ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นตาข่ายเย็บอย่างดีนะคะ ทนทานมากนะคะ อันนี้มันจะยืดตามรอบศีรษะเรา แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีช่องปรับระดับนะคะ แล้วมันจะมีตะขอสองฝั่งนะคะ แล้วเอาตะขอมาสอดใส่ช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ หัวเล็กสอดสอดใส่ช่องกลางๆ ถ้าหัวใหญ่ก็ขยายขยายขยายไปเรื่อยๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะคะ นี่วิกผมเต็มหัวลูกค้าจะใส่ลงทรงไหนก็ได้ สีไหนก็ได้นะคะ เลือกได้เลยตามใจชอบนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เห็นผมจริงเรานะคะ รุ่นนี้แม่ค้าชอบมากเลย อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วิธีการใส่วิกผมสอดนิ้วโป้งเข้าไปนะคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะยืดตามรอบศีรษะเรานะคะ ปึ๊บ มีหนังศีรษะเทียมนะคะ อ่ะ แม่ค้าใส่สีน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มให้ดูนะ มันจะไม่ได้ดำทึบนะคะ สีนี้เป็นสีธรรมชาติเลย นี่สวยมาก นะคะ ปึ๊บ ความยาวตัวนี้ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ทรงก็จะเป็นผมตรง ผม ผมตรงแต่ว่าตกแต่งซอยทรงผมแบบสวยมากๆนะคะ ก็คือ ด้านหน้าเขาจะเป็นซอยไล่ระดับเห็นไหม ซอยไล่ระดับนะคะ ซอยไล่ระดับแบบเอ่อ ซอยปุ๊บไล่ลงมานะคะ คือฟิลสวยมากเลยนะคะ ปลายก็จะเป็นปลายซอยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าทรงนี้เบาสบายมากๆ เพราะว่าปลายเขาจะเป็นปลายซอยนะคะ นี่ ปึ๊บ เราก็จัดระเบียบสังคมก่อน อ่ะ รหัส สี่แปดหกหนึ่ง นะคะ สี่แปดหกหนึ่ง ใช่ไหม ใช่นะคะ สี่แปดหกหนึ่ง นี่นะคะ แม่ค้าใส่สีน้ำตาลธรรมชาติหรือน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นหน้าม้านะคะ หน้าม้าลูกค้าจะเป็นหน้าม้าจ๋าหวีลงมาเหมือนแม่ค้าก็ได้ หรือลูกค้าจะปัดปัดก็ได้นะคะ ถ้าหน้าม้ายาวก็ดันขึ้นไปข้างหลัง หรือเอากรรไกรมาเล็มๆออกได้เลยนะคะ นี่นะคะ ฟิลก็จะเหมือนแบบเราไปซอยผม นี่ ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร ประมาณ ประมาณปลายมันอยู่ตรงหน้าอกพอดีนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นฟิลแบบ เอ่อ ซอยไล่ระดับนะคะ นี่นะคะ อ่ะสมมติว่าเราปัดหน้าม้าดูชิฉันรำคาญหน้ามามากเลยอ่ะปัดได้นะคะปัดได้นี่เห็นไหมปัด <laughs> ปัดมันมาอยู่ข้างๆได้เลยนะคะมันคือหน้าม้ามันเป็นหน้าม้าก็ได้หรือหน้าม้าปัดก็ได้ลูกค้าก็ลองปัดปัดดูเนาะนี่ก็จะเป็น feel อีกลุคหนึ่งไปเลยทัดหูชี้ทัดหูได้ <laughs> ทัดหูได้นะคะอ่านี่นะคะก็จะปรับ feel ประมาณนี้นี่อ่าถ้าลูกค้าชื่นชอบทรงนี้นะคะชื่อรุ่นรหัสสี่แปดหกหนึ่งนะคะแม่ค้าชอบมากเลยทรงนี้นะคะนี่ถ้าเราอยากแบ๊วๆหน่อยก็หวีลงมานี่กระชากไวนะคะกระชากไวปึ๊บเห็นไหมพอเป็นหน้าม้าเรามันก็แอบน่ารักอยู่เนาะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นแบบปัดข้างก็ปัดได้เหมือนกันก็ feel คนคนละแบบ feel ผู้ใหญ่กับ feel feel ใสๆน่ารักน่ารักอ่ะโอเครุ่นนี้นะคะมีอยู่สีอะไรบ้างตอนนี้มีสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะที่แม่ค้าใส่หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะแล้วก็จะมีสีสีเดี๋ยวนะสีบรอนซ์เขียวสว่างเลยสีบรอนซ์เขียวสว่างนี่ถ้าใครชอบแนวแบบสีสวยๆหน่อยก็ตัวนี้ได้บรอนซ์เขียวสว่างนะคะสีนี้สวยมากบรอนซ์เขียวสว่างนะคะทรงเดียวกันนะให้ดูสีเฉยๆอ่ะแล้วก็สีแล้วก็สีเดี๋ยวนะคะสีกาแฟสีกาแฟสีกาแฟอ่ะให้ดูสีนะคะสีกาแฟโทนนี้นะคะอันนี้สีกาแฟกาแฟก็สวยนะคะสีกาแฟนะคะมีน้ำตาลธรรมชาติที่แม่ค้าใส่นะคะแล้วก็สีบอลเขียวสว่างเมื่อกี้เนาะแล้วก็สีน้ำตาลแดงเออไม่ใช่ <laughs> สีกาแฟนะคะสีกาแฟอันนี้กาแฟเนาะแล้วก็สีอ่าสีดำสีดำนะคะมีสีดำธรรมชาติดำธรรมชาติมันจะทึบกว่าสีที่แม่ค้าใส่เห็นไหมทึบกว่ากันนิดนึงดำธรรมชาติเลยนะคะดำธรรมชาติไม่ใช่ดำปีนะคะคุณลูกค้ามันจะเป็นแบบ <laughs> ดำธรรมชาตินะคะดำธรรมชาตินะมีสีน้ำตาลธรรมชาติที่แม่ค้าใส่นะคะดำธรรมชาติแล้วก็สีกาแฟแล้วก็บอลเขียวสว่างเนาะแล้วก็สีน้ำตาลแดงโค้กนะคะเดี๋ยวนะน้ำตาลแดงโค้กอยู่ไหนน้ำตาลแดงโค้กอ่ะน้ำตาลแดงโค้กนะคะลูกค้าดูชาร์ตสีนะทรงเดียวกันนะคะให้ดูชาร์ตสีอันนี้น้ำตาลแดงโค้ก สวยเหมือนกันนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะอ่ะมีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติที่แม่ค้าใส่นะคะ แล้วก็น้ำตาลแดงโค้กแล้วก็สีบรอนซ์เขียวสว่าง แล้วก็สีกาแฟเนาะ เนาะแม่ค้าพูดถูกอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติที่แม่ค้าใส่บรอนซ์เขียว บรอนซ์เขียวสว่างนะ แล้วก็สีกาแฟ สีน้ำตาลแดงโค้กมีห้าสีนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นรหัส สี่แปดหกหนึ่ง นะคะ สี่แปดหกหนึ่ง ไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่าเราจัดโปรโมชั่นนะคะ จากปกติรุ่นนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ขายนะคะ เราไม่ขาย เราขายให้ลูกค้าเพียงราคาระบบโอนเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม สิบ บาท แถมเน็ตเก็บผมให้นะคะ จัดส่งให้ด้วยนะคะ จะส่งให้เลยนะคะ ถูกมากนะคะ คุณลูกค้าคะค่าจัดส่งก็ปาไปแล้ว หกสิบ บาทเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม นี่ อุปกรณ์การช่วยเหลือวิกให้มันใช้ได้นานนะคะหวีเจ็ดสิบบาท น้ำยาแปดสิบบาทนะคะ ใช้ยังไงคะอ่ะใช้อย่างนี้ค่ะ <laughs> เราใช้ในระหว่างวันมันพันกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าไหมที่ร้านเป็นไหมเกาหลีชนิดด้านเส้นใหญ่มันพันกันบ้าง แต่ว่ามันก็หวีง่ายนะคะ พอเราใช้ระหว่างวันเราฉีดน้ำยาเข้าไปเลย เน้นช่วงกลางลงมาปลายนะคะเขย่าขวดก่อนฉีด ฉีดปุ๊บนะคะ แล้วก็แบ่งมาเป็นช่อ ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนไปแบบนี้นะคะ หวีจากปลายไล่ขึ้นบนนะคะ หวีจากปลายไล่ขึ้นบน ส่วนความร้อนนะคะ เครื่องรีดผมหรือเครื่องไดผมนะคะ ลูกค้าจะใช้รีดใช้ไดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้มันตรงใช่ไหม เวลาใช้ปลายยาวมันอาจจะไม่เรียบไม่ตรงอะไรเงี้ย เราต้องการไดให้มันเรียบ ใช้ความร้อนเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาก็พอนะคะ อย่าเกินนะคะ คือจริงๆเขาระบุไว้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ว่าแม่ค้าแนะนำแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาก็พอนะคะ เพื่อที่จะถนอมเส้นไหมให้มันใช้ได้นานๆนะคะ รีดได้เหมือนผมจริงเลยค่ะ แต่ว่าให้ใช้ไฟแบบอ่อนๆเลยนะคะ ห้ามเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเนาะ โอเคค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสะดวกโทรหาแม่ค้าโทรได้เลยนะคะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เข้าไปที่ไลน์นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดเข้าไป ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะ มันก็จะเพิ่มเพื่อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็บอกรหัสสินค้าได้เลย หรือโทรมาก็ได้นะคะ บอกว่าขอสั่งซื้อวิกผมรุ่น สี่แปดหกหนึ่ง หน่อยค่ะ ระบุสีให้แม่ค้าได้เลยนะคะ สะดวกโอนเงินก็ สี่ร้อยห้าสิบ เก็บไปทางบวกเพิ่ม สิบ บาทจ้า โอเค อ่าลืมบอกไปว่า เพจร้านนะคะ เพจร้านเรานะคะ เพจชื่อเพจ Facebook นะคะ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็เข้าไปตรงค้นหาเพจชื่อเพจร้านนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่น นิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ เข้าไปดูที่เพจก็ได้นะคะ ทักข้อความไปหาแม่ค้าได้เลย ขอดูวิกผมรุ่นนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพวกลูกค้าฟังทันไหม ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้ามีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ